ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เราหลังจากที่เราได้นำคลิปวิดีโอในการ จุดขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่นะครับ ที่มาเป็นแนวทางในการจัดซื้อหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ลงไปแล้วนะครับ เราก็มาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับกับเลขชุดนี้นะครับ เลขชุดนี้นะครับดูนะครับดู ช้าๆนะครับดูช้าๆนะครับ ถ้าใครตรงนะครับตรงใจที่ตั้งใจไว้นะครับที่จะซื้อนะครับ เป็นแนวทางนะครับในทางในการจัดซื้อนะครับ เราได้ขอพรไอ้ไข่นะครับ ที่เราบูชามานะครับไอ้ไข่นะครับ แล้วก็มาเพื่อมาเสี่ยงโชคนะครับ ก็ ถูกมาแล้ว3งวดนะครับ ก็มาหยุดแค่งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา แต่มาดูกันว่างวดนี้นะจะเข้าไหมนะครับ จะเข้าไหมตรงใจกับหลายๆท่านนะครับ เป็นแนวทางนะครับในทางในการจัดซื้อนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ถ้าใครสนใจก็ฝากติดตามกดไลค์นะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในทำงวดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ